สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ได้รับเกียรติจากดรอีกครั้งหนึ่งนะคะต้องบอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในบริษัทเราเนี่ยนะคะมีเยอะมากเป็นหมื่นรายการเลยแต่ต้องยอมรับนะคะว่าสบู่ของดรเทพินเนี่ยตั้งแต่เข้ามาในบริษัทเนี่ยน่าจะสักประมาณ4ปีละแต่กระแสตอบรับเนี่ยดีมากแล้วทุกคนก็จะพูดถึงอย่างวันนี้เวลามาถึงที่ที่อัดรายการที่โรงงานทุกคนก็จะบอกว่าดีมากเลยชอบมากเลยเห็นเขาบอกใช้ดีมากมีหลายคนก็ชื่นชอบนะคะทำไมเข้ามา4ปีละตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องขนาดนี้คะท่าน
ครับ อันนี้ก็อย่างที่ผลตอบรับมานะฮะว่ามัน สรรพคุณดีมากเวลาใช้แล้วมันประทับใจนะฮะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าเราขายคุณภาพนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คนก็เริ่มนิยมกันต่อเนื่องขณะนี้ก็ตอบรับทั่วโดยเฉพาะ
อืม
คนที่ได้เห็นที่ออกทีวีไปเรื่องสบู่ก็โทรศัพท์มาติดต่อนะฮะทั้งที่ไม่รู้จักกันก็แสดงว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ
มันอยู่ที่ตัวสบู่เองนะฮะสรรพคุณดีใช้แล้วเป็นที่ยอมรับแล้วก็ประทับใจนะฮะครับ
ค่ะเรียกว่าถ้าเป็นสินค้าคุณภาพดีใช้แล้วถูกใจเนี่ยก็จะบอกต่อด้วยคุณภาพอยู่แล้วนะคะแต่หลายคนบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วท่านดรเทพินทำไมถึงคิดค้นว่าเอาล่ะจะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์สบู่ออกมาตามท้องตลาดให้เราได้ใช้กันล่ะคะ
ครับก็เรานึกถึงชีวิตประจำวันฮะประจำวันเราต้องกินข้าว <laughs> กินข้าวออกกำลังกายเลยแต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือเราต้องอาบน้ำทุกวันนะเพราะฉะนั้นอาบน้ำต้องใช้สบู่เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆคือว่ามันควรจะต้องมีสบู่ที่ดีๆนะฮะผมก็เลยคิดอ๋ออันนี้น่าจะตอบคำถามได้เลยว่าเราน่าจะมีสบู่ดีๆออกผลิตออกมาให้คนทั่วไปได้ใช้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมเลือกผลิตสบู่เพราะว่ามันใช้ประจำวันนะฮะ
ค่ะ นะคะก็เลยออกมาเนี่ยแหละเป็นสบู่ของดรเทพินให้ทุกคนได้ใช้กันนะคะด้วยความพิเศษด้วยความแตกต่างนะคะถ้าพูดถึงสบู่สมุนไพรตามท้องตลาดเราคงจะพอเห็นอยู่บ้างก็มีหลากหลายยี่ห้อเยอะเหมือนกันแล้วสบู่ของท่านดรเทพินเนี่ยแตกต่างจากตามท้องตลาดทั่วไปยังไงคะ
ครับจริงแล้วเรา ต้องทำให้แตกต่างและต้องดีกว่านะถ้ามันเหมือนกันเราก็คงจะแทรกไปในตลาดไม่ได้นะฮะเพราะปกติในสบู่ในท้องตลาดนี้ก็เป็นสบู่ทั่วๆไปก็เป็นพวกเป็นเคมีนะฮะเคมีสบู่เคมีใช้แต่ง
ค่ะ
ใส่กลิ่นใส่อะไรบำรุงแต่ว่าจริงๆแล้วนะฮะ ธรรมชาติเราเนี่ยจะให้สิ่งที่ดีกว่า
อืม
คือให้ สารที่มีประโยชน์กับร่างกายได้ดีกว่าเคมีที่ผมคิดนะครับเพราะว่าผม concern กับพวกเคมีเยอะส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นนานๆก็จะมีผลข้างเคียงผลตอบรับที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าสบู่สมุนไพรจะเป็นสบู่ที่เหมาะ
อืม ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันต้องแตกต่างที่แตกต่างคือในท้องตลาดอาจจะมีพวกสบู่สมุนไพรเดียวนะเขาเลือกสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อผิวพรรณต่อทำความสะอาดอะไรสมุนไพรมักจะเป็นเดี่ยว
อืม ค่ะ ตัวเดียวเอามาใส่เน้นๆเลยส่วนใหญ่ค่ะ
อย่าง ยกตัวอย่างเช่นใช้ ขมิ้นชันอย่างเงี้ยขมิ้นชันนี่แก้อักเสบแก้ผื่นคันก็มีสบู่ขมิ้นชัน
อืม ค่ะ อืม
สบู่มะขามมะขามนี่ก็ใช้มะขามมะขามนี่มีกรดมีทาร์ทาริกมีอะไรหลายตัวซึ่งอันนี้ก็จะทำให้หน้ามันขาวนะฮะก็มีสบู่มะขามสบู่แตงกวาโอ้สบู่เยอะแยะเลยนะฮะอันนั้นก็เป็นสมุนไพรเดี่ยว
ค่ะ
ตอนนี้
อืม
ที่ผมคิดคือว่าเราอยากได้ herbal soap คือสบู่ สมุนไพรนะเรียกว่า herbal soap เนี่ยที่ดีๆที่แตกต่างเพราะนั้นก็น่าจะหาสมุนไพรหลายตัวที่ มันเป็นสูตรสำเร็จที่พอเหมาะพอดีกัน
อืม
น่าจะให้ ผล กับร่างกายหรือการใช้ดีกว่าผมก็เลยคิดสูตรใหม่ขึ้นมานะสูตรใหม่อันนี้ก็ยังไม่มีที่ไหนนะก็คือ1เรื่องสมุนไพรที่ดี2เรื่องสมุนไพรที่มันเสริมฤทธิ์กัน
ค่ะ เสริมฤทธิ์กัน
แล้วไปกันได้นะฮะเพราะนั้นก็เลยได้เป็นสูตรสบู่ดร.เทพินขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ใช้สมุนไพรหลัก
อืม
ใช้ สมุนไพรหลักมี3ตัว
ค่ะคือแสดงว่าจริงๆ
นะฮะ
แล้วเนี่ยมีหลายตัวมากที่เป็นส่วนประกอบสมุนไพรในสบู่ดรเทพิน ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะเสริมฤทธิ์ทำให้ผลที่ได้หรืออาการต่างๆเนี่ยหายไปได้สำหรับคนที่จะใช้ฟอกสบู่อันนี้3ตัวหลักๆเน้นๆเลยค่ะ มีอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมีสรรพคุณยังไงบ้างคะ
ครับตัวแรกก็คือหลินจือ
ค่ะ
นะหลินจือ สบู่หลินจือนี่ในท้องตลาดก็มีนะฮะหลินจือล้วนๆเลยนะฮะเขาเรียกว่า
อืม
Gano soap
อืม
ของเราก็เป็น Gano soap
ค่ะ
แต่ว่า ตัวที่สองซึ่งเป็นสมุนไพรหลักซึ่งมีประโยชน์ก็คือ ทองพันช่างนะฮะทองพันช่างนี่ก็เป็นสมุนไพรไทยที่ใช้กันมาแต่โบราณกาลนะฮะและอีกตัวหนึ่งก็คือมะคำดีควาย ซึ่ง 3ตัวนี้
อืม
มันจะ ถ้าเอามาทำร่วมกันเป็นสูตรสำเร็จที่ผมคิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเสริมฤทธิ์กัน
อื
ส่งเสริมกันให้
ม
มีคุณสมบัติครบถ้วนในการที่จะ ทั้งบำรุงผิวทั้งสะอาดแล้วก็ที่สำคัญคือว่า ลดปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ
การติดเชื้ออันนี้สำคัญนะเพราะทุกวันนี้เรารับ
อืม
มลภาวะเป็นพิษจากอากาศจากน้ำจากการติดจากสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะแบคทีเรียไม่ว่าจะไวรัสหรือเชื้อรานี่มีเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นโรคผิวหนังนี่มันเกิดจากการติดเชื้อ
อืม ค่ะ
นะถ้าสบู่ที่ดีอย่างที่ผมว่าเนี่ย สบู่สมุนไพรสูตรสำเร็จ3ตัวของผมเนี่ยจะแก้ปัญหาไอ้เรื่องการติดเชื้อการอักเสบของผิวหน้าได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ผมตั้งใจไว้นะ
อืม ค่ะค่ะแต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะอย่างเน้นๆเลยนะคะตัวแรกอย่างที่ดรบอกก็คือมีเป็นกาโน่
ครับ
soap นะคะก็คือเห็ดหลินจือปกติเราคือบางคนก็อาจจะเห็นเอามาทำสบู่นะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบเอ๊ะดูเป็นเหมือนเอามาทำเป็นเสริมอาหารหรือมีฤทธิ์มีสรรพคุณทางด้านอื่นด้วยนะคะอย่างเห็ดหลินจือที่เอามาใส่ในนี้เนี่ยสรรพคุณหลักๆของมันคือช่วยอะไรคะท่านดร
ครับ คือ จริงๆแล้วหลินจือนี่ใช้มาหลายพันปีนะฮะแล้วก็เป็นที่นิยมกินแล้วก็ทำให้อายุยืนนะทำให้ร่างกายแข็งแรงต้านโรคอะไรต่างๆแต่ว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เป็นสรรพคุณอันนี้นะฮะมันสำหรับใช้ภายในแต่ภายนอกเนี่ยเข้ามาทำยาสีฟันทำสบู่นะฮะในประเทศที่เขา
อืม
เจริญแล้วเขารู้เรื่องสรรพคุณดีทั้งที่จริงๆแล้ว
ค่ะ
หลินจือเองเนี่ยมีประโยชน์ทางภายนอกเยอะมากเลย ประการที่1แอนตี้ไวรัส
อืม ค่ะ
คือไวรัสนี่ก็เป็น สิ่งที่มีชีวิตที่ทำอันตรายเรานะฮะ
อืม
อันที่สองนี่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเชื้อราในบรรยากาศนี่เยอะมากเลยคันโน่นคันนี่เพราะว่าพวกเชื้อรายีสต์นะฮะพวกนี้แล้วก็ยังมีอีกตัวคือพวกเชื้อโรคนะแบคทีเรียเนี่ยนะแบคทีเรียมันก็จะปนเปกันมา
ค่ะ อืมค่ะ
เป็นอยู่ในเรียกมลภาวะเป็นพิษที่เรารับไปทุกวันผิวหน้ามือไม้อะไรต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
การที่มี สมุนไพรดีๆนะฮะอย่าง
ค่ะ
กรณีแรกที่ผมเลือกสบู่ โดยใช้ หลินจือเพราะว่าหลินจือมีคุณสมบัติครบถ้วน
ค่ะ
3 อันนะฮะอันที่1คือแอนตี้ไวรัสอันที่2แอนตี้แบคทีเรียนะแต่ส่วนเชื้อรานี่อ่อนไป
อืม อื
นะเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามแต่คุณสมบัติเด่นๆของ
ม หลินจือ
หลินจือนี่ก็มีมากมายอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เขาก็มีกาโนโซฟมีสบู่ที่ใส่หลินจือหรือยาสีฟันเนี่ยเยอะเลยนะ
ค่ะ อืมนะคะ ค่ะ อ๋อ
ทำให้ฟันเฟินเหงือกดี ต้านแบคทีเรียต้านเชื้อรา
ค่ะ
เชื้อไวรัสได้ดีไอหลินจือมีความพิเศษอีกนิดหนึ่งคือว่าทำให้
อืม
มันดูดซึมดีนะฮะที่ผิวหนังเพราะฉะนั้นมันจะดูดซึมเข้าในผิวหน้า
ค่ะ
ทำให้ blood circulation หรือการหมุนเวียนของเลือดดีซึ่งอันนี้ผมลืมไปว่าอันนี้สำคัญ
อ๋อ
เพราะว่าทำให้ เลือดมาเลี้ยงที่ใบหน้าก็ทำให้ ได้ออกซิเจนได้อาหารดีเพราะฉะนั้นบำรุงผิวพรรณ
ค่ะ ได้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยนะคะสำหรับหลินจือค่ะ
อันนี้สำคัญมากนะเพราะฉะนั้นออกซิเจนจะมาเพิ่มที่ใบหน้าหน้าก็ผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้วได้อาหารได้ออกซิเจนเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการบำรุงผิว
อ๋อ ค่ะ
นอกจาก anti bacteria anti virus ด้วย
อืม
นะฮะ
แล้วอย่างทองพันชั่งล่ะคะอันนี้ก็ได้ยินบ่อยนะคะว่าเอามาทำแต่ว่าไม่ค่อยเคยเห็นเอามาใส่เสริมฤทธิ์กันทองพันชั่งเนี่ยเน้นๆเลยคือในเรื่องของอะไรคะ
ทองพันช่างนี่เยี่ยมมากเลยกลากเกลื่อนไอ้โรคผิวหนังเนี่ยโบราณเขาใช้ทองพันช่างเนี่ยทั้งต้นเลยมาทุบแล้วก็
อื ม
มาแช่ไว้ในเหล้าโลงเหล้าขาวเหล้า40 ดีกรีนะฮะ
ค่ะ
แช่ไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาแต้มแต้มแต้มเพราะ
กากเกลือนี่หายเลย
ว่ามันเป็น
ค่ะ
anti-fungus หรือต้านเชื้อราได้ดีที่สุดเลย
อืม
พวกเชื้อรา พวกชันตุพวกแผลผื่นคันอะไรต่างๆเนี่ยทองพันช่างนี่เยี่ยมมากเลยนะเพราะฉะนั้นไอ้ผื่นคันที่เกิดเนี่ยบางคนนี่เป็นที่เรื้อรังไม่หายผมยังคิดเนี่ยน่าจะเอาไปใช้สำหรับฮ่องกงฟู้ดด้วยเพราะมันยอดมากเลยตัวเนี้ย
ค่ะ คือมันก็ใช้งานได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
นะเพราะฉะนั้นการที่มาผสม กับหลินจือเนี่ยมันไปคู่กันเลย
อ๋อ
นะฮะมันจะทำให้ แก้ผดผื่นคันเนื่องจากเชื้อราฟังกัสหรือ
ค่ะ
การติดเชื้อเหล่านี้ได้นะฮะ
นะคะนี่คือแค่ฟัง2ตัวก็รู้สึกว่าโอ้โหอยากจะใช้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฆ่าเชื้อต่างๆแล้วก็ทำให้แบบเลือดหล่อเลี้ยงใบหน้าอะไรต่างๆได้ดีอีกหนึ่งตัวสุดท้ายนะคะที่เป็นตัวหลักเหมือนกันนะคะก็คือมะคำดีควายอันนี้ก็มีประโยชน์มีคุณสมบัติเด่นๆด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะดร.
สำหรับมะคำดีควายนี่จริงๆแล้วใช้กันแพร่หลายมากนะฮะ
ค่ะ
บาง แชมพูก็ใช้มะคำดีควายมาผสมเพราะจริงๆแล้วมะคำดีควายนี่ใน การใช้ในอดีตหรือปัจจุบันของสมัยก็เรียกว่าใช้กันแต่โบราณกาลเนี่ยมะคำดีควายนี่แก้คัน
อืม
เขาต้มน้ำร้อนแล้วมะคำดีควายเป็นลูกดำๆนะทุบๆๆๆเข้า
อ๋อ
แล้วก็อาบเลยนะฮะ
นะคะสดๆเลย
แล้วแถมมีฟองด้วย
มีฟองเองตามคือไม่ต้องใส่อะไรให้แบบลื่นเลยเป็นฟองเองค่ะ
มีฟองเองธรรมชาติ มันมีตัวสารสำคัญตัวชื่อว่าซาโปนินอันนี้จะทำให้เป็นฟองเพราะฉะนั้นมะคำดีควายในชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า soapberry
ค่ะ
soapberry นี่ทำให้มีฟองแต่ขณะเดียวกันสรรพคุณที่ใช้โบราณกาลคือแก้คันอันนี้สำคัญมากเพราะว่ามันแก้เชื้อราได้อีกแก้ยีสต์ได้อีกสองตัวนี้ทำให้เกิดคัน
อื ม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นสบู่ของผมนี่จริงๆใช้ฟอกหน้าฟอกตัวสระผมก็ได้อันตรายนะฮะ
นะคะนี่ก็เป็นแบบสมุนไพรตัวหลักๆเลยนะคะที่อยู่ในสบู่ของท่านดร.เทพินค่ะเอาล่ะหลายคนพอฟังแค่นี้อยากจะใช้แล้วนะคะอย่าลืมนะคะช่วงท้ายรายการค่ะเรามีผลิตภัณฑ์มาแจกกันด้วยนะคะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเพราะว่าช่วงหน้าค่ะเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะถึงคุณสมบัติต่างๆที่น่าสนใจของสบู่ดร.เทพินค่ะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
โอกาสดีๆที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy & Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะทั้ง Joy & Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทยพร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ให
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า 10,000 รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่จอยแอนคอยตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัวจอยแอนคอยกับเราสิคะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ